เอาละครับผมนะก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมนะ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนคุณผู้ชมนั้น หา biome เชอรี่เลยนะครับผมนะ ซึ่งที่เรียกในกันว่าก็คือ biome ซากุระนะผมนะ ซึ่งตั้งแต่อัปเดต Minecraft เวอร์ชัน1.20 มานั้น ก็ได้เพิ่ม biome เชอรี่เข้ามานะผมนะนี่ซึ่งก็ ค่อนข้างแหลกนะผมนะค่อนข้างแหลก แล้วก็ มีความสวยอยู่ในตัวเนาะ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนหานะผมนะแบบเผื่อคุณผู้ชมแบบว่า เดินทางเอาชีวิตรอดแบบว่า หายังไม่เจอเนาะแบบเล่นเซิร์ฟเก่าแบบ seed เก่าเนาะแบบแล้วแบบไม่อยากเล่น seed ใหม่เนาะแบบไม่อยากเอาชีวิตรอดใหม่นั่นแหละแต่อยากเล่น seed เก่าแต่หาไม่เจอนะผมนะคือผมจะมาสอนแบบ หาแบบง่ายมากนะผมนะฉบับแบบง่ายแบบง่ายมากๆเลยเนาะ เผื่อแบบ คุณผู้ชมแบบไม่อยากเริ่มเล่นใหม่นะครับผมนะ ซึ่งสิ่งที่ผมจะมาสอนนั้นคือสามารถใช้ได้ทั้งบน Java และ Bedrock นะผมนะใช้ได้ทั้งสองอย่างเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการหากันเลยดีกว่า มายังวิธีของการหาแล้วนะผมนะ ซึ่งในขั้นตอนนี้นะผมนะผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่า ให้คุณผู้ชมนั้นมาเลือกอะไรเดียเขาเรียกว่าเลือก seed เนาะ หรือว่าเลือก map ก็ได้นะผมนะ อยู่ในหน้านี้เนาะ คือผมมี map เดียวนะผมนะ ถ้าคุณผู้ชมมีหลายๆ map ก็เลือกเอานะผมนะว่าจะเอา map ไหนเนาะ คือผมเลือก map นี้แล้วกันมี map เดียวเนาะ ให้กดไปตรงที่ลูกศรปากกาเนาะปากกา กดไปเลย ห้าพอได้หน้าแบบนี้แล้วใช่ไหมก็ให้คุณผู้ชมนั้น หาคำว่า seed นะผมนะ seed นี้ seed นี่เห็นไหมเนี่ยที่มันเป็นสีเทาๆเนี่ย ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ เนี่ยตรงนี้เนาะ ให้คุณผู้ชมเนี่ย นำตรงนี้เนาะนำตรงนี้ ผมแนะนำว่าให้กดคัดลอก แคปภาพแล้วไปคัดลอกเนาะไม่ก็จดไว้นะผมนะจดไว้ โอเค เดี๋ยวผมขอจดสักครู่ โอเค จดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีของการหาแบบขั้นตอนที่2เนาะ ก็มายังวิธีของการแบบว่าเราจะหาแบบ biome เชอรี่นะผมนะ ซึ่งผมจะใช้เว็บนี้นะครับผมนะในการหาเจ้า biome เชอรี่นะผมนะ อีกอย่างที่ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมแบบสำหรับสายอยากเก็บ achievement นะผมนะผมอยากจะบอกว่า ถ้าเราใช้แบบวิธีนี้นะผมนะเราจะไม่เสีย achievement นะผมนะเพราะแบบว่ามันไม่ใช่การลง add-on หรือไม่ใช่นะครับผม คือเราจะไม่เสีย achievement เราจะไม่เสียอะไรเนาะสำหรับแบบสายเก็บ achievement เนาะ โอเค หลังจากที่คุณผู้ชมนั้นได้เข้าเว็บที่ผมให้มาแล้วใช่ไหม คือ ให้คุณผู้ชมเนี่ยนำ seed มาใช่ไหมครับผมนะนำ seed มา แล้วก็คุณผู้ชมจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมตรงเนี้ยที่มันเขียนว่า seed เนาะตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงนี้ตรงนี้เนาะแล้วก็จะมีให้ใส่ข้อความ ก็ให้กดตรงนี้ไปเนาะกดตรงนี้นี่แล้วก็ให้นำ seed ที่เราเพิ่งใส่เมื่อกี้มาวางนะผมนะ โอเค ผมก็ได้วาง seed ของผมเป็นที่เรียบร้อยเนาะตรงนี้นี่ เสร็จแล้วนะผมนะ ให้คุณผู้ชมนั้นเลือกเวอร์ชันนะผมนะเลือกเวอร์ชัน นี่มันจะมีตรงนี้เนาะมันจะเขียนว่าเวอร์ชันตรงนี้นี่ก็ ของคุณผู้ชมนั้น จะเป็น Java หรือ Bedrock นะผมนะก็ของผมเป็น Bedrock เนาะ นี่ Bedrock ห้าก็กดไปเลย นี่จะเห็นได้ว่าจุดเกิดของผมเนี่ยมันจะมี biome เชอรี่อยู่นะผมนะนี่ ฮะส่วนตรงนี้นะผมนะส่วนตรงนี้ คุณผู้ชมสามารถ ติ๊กตรงนี้ได้นะผมนะ highlight biome เพื่อที่แบบว่าเราจะได้แบบหา biome ง่ายๆได้เนาะแบบ เผื่อคุณผู้ชมอยากเน้นแบบ biome เชอรี่โดยเฉพาะนะผมก็จะ ติ๊กตรงนี้ไปตรงอันนี้ก็ เสร็จแล้วก็ติ๊กเสร็จแล้วก็ให้เรากด ที่มันเป็นแถบนะผมแถบตรงนี้ ฮะแล้วก็สามารถ search ได้นะผมนะ ทำไมมันเลื่อนไม่ได้เนี่ย นี่ครับผมนะคือคุณผู้ชมนั้นสามารถเลื่อนหา biome ที่แบบว่าอยากจะเน้นเฉพาะให้ได้นะคือผมก็จะเอา biome เชอรี่แล้วกันเนาะ นี่เป็นข้างล่าง ซึ่งถ้าเราติ๊กไปเนี่ยมันจะแบบว่า นี่นะผมนะนี่คือทุก biome เนี่ยมันจะแบบสีจางนะทุก biome มันจะสีจาง มันจะเน้นแต่สี biome เชอรี่นะผมนี่คือตรงนี้เนาะเดี๋ยว อันนี้โฆษณาอะไรช่างมัน นี่คือซูมโอ้โหซูมมาไกลมาก ซึ่งโอ้โห ซึ่งคุณผู้ชมนั้นถ้าหากแบบว่าเห็นไอ้พวกนี้รกนะผมแนะนำให้กดตรงมันจะมีลูกศรเห็นไหม มันจะมีลูกศร ชี้ลงตรงไอ้ที่มันแบบขึ้น แนะนำเนี่ยให้กดตรงนี้แล้วก็ติ๊กออกเนาะผมแนะนำให้ติ๊กออก ผมไอ้นี้จุด spawn ผมไม่ติ๊กก็ biome ก็ไม่ติ๊กนี่ผมจะเอาติ๊กออกให้หมดเลย ซึ่งเราติ๊กออกเสร็จแล้วใช่ไหมก็กดติ๊กขึ้นนี่มันก็จะเหลือแค่นี้นะผมนะซึ่งการหา biome แล้วมันจะง่ายมากๆเลยเนาะ ในส่วนของตรงนี้นะผมนะคุณผู้ชมจะเห็น x กับ z นะผมนะซึ่งไอพิกัดตรงเนี้ย มันจะเป็นพิกัดข้างหน้ากับข้างหลังนะผมนะซึ่งสามารถนำมาใช้ตรงนี้แล้วมันจะ TP ไปให้ได้เนาะเดี๋ยวผมขอใส่มั่วๆแล้วกันตรงนี้ เดี๋ยวใส่ให้ดูแบบใส่มั่วๆแบบแนะนำให้ดูเนาะ ใส่เป็น99แล้วก็10,000แล้วกัน 1,000 1,000โอเคแล้วกด go ไปนะผมกด go นี่มันก็จะ TP มาจากตรงนี้เนาะนี่ ส่วนตรงนี้แหละคืออะไร ฮะดูเหมือนจะเป็นการอ๋อนี่ทำแบบ มันจะเป็นแบบทำให้แบบภูมิประเทศสมจริงเนาะแบบนั่นแหละส่วนนี้ก็เป็นเส้นอะไรผมก็ไม่รู้เนาะ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมจะหา biome เนี่ยคุณผู้ชมก็แค่เลื่อนหาเนาะเลื่อนหานี่หรือจะซูมก็ได้ โอเคของผมเป็นตรงนี้เนาะเป็น seed ที่ผมนำมาแล้วผมอยู่ตรงนี้ นี่คุณผู้ชมก็จะเห็น seed เนาะคือนี่มันจะเขาจะเขียนบอกไว้เนาะเดี๋ยวผมซูมให้ดูแล้วกัน โอ้โหได้เริ่มใหม่เลยโอเคผมเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูแล้วกันเนาะ คือนี่ผมจะเอาเป็นพิกัดตรงนี้แล้วกันเนาะเห็นไหม biome เชอรี่ตรงนี้นี่ เสร็จแล้วก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยนำพิกัดนี่เดี๋ยวผมจะ พิกัดหายไปไหนเนี่ย ฮะโอเค ติ๊กไม่ได้เนาะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูแล้วกันให้คุณผู้ชมเนี่ยนำพิกัดตรงนี้มาเนาะแล้วมา TP โอเคก็นำตรงนี้มาเนาะ เดี๋ยวผมขอแคปภาพสักครู่ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ แคปภาพมาเนาะคือผมได้พิกัดมาแล้วแหละเดี๋ยวผมจะพาไปใส่แล้วกันเนาะ โอเคเราก็มาอยู่ในหน้าของตัวเกมมาเนาะซึ่งผมก็ได้นำเจ้าพิกัดมาแล้วโอเค ซึ่งถ้าคุณผู้ชมนั้นเล่นเอาชีวิตรอดนะผมนะก็สามารถเดินทางไปได้เนาะแต่ผมเล่นแบบโหมดครีเอทีฟแล้วผมนะผมจะ ขอ TP แล้วกันเนาะ ก็ให้กดตรงข้อความนะตรงข้อความ โอเคเสร็จแล้วผมก็จะทับ TP นะผมแล้วก็ตามด้วยพิกัดเนาะ ทับ TP ก็ ซึ่งพิกัดของผมก็ขอใส่สักครู่นะผมนะ โอเคหลังจากที่คุณผู้ชมนั้นได้ใส่พิกัดเนาะใส่พิกัดที่เราได้ไปหามาเมื่อกี้เนาะ มันก็จะได้ มาแบบนี้เนาะซึ่งไอพิกัด y ตรงกลางเนี่ยคือผมต้องใส่ไว้เนาะคือผมใส่ไปแล้วมันคือแบบบางทีมัน TP ไม่ได้เนาะ หรือว่าบางคนเนี่ยใส่แล้วไม่ใส่แล้ว TP ได้ก็คอมเมนต์บอกผมบอกได้นะผมนะคือผมใส่แล้วมัน TP ไม่ได้เออถ้าไม่ใส่มัน TP ไม่ได้ <laughs> ผมจะพูดอะไรผมเนี่ยคือผมก็เลยใส่90ไปเผื่อๆเนาะ แล้วกดไปเลย มาดูกันนะผมนะว่ามันจะได้หรือไม่ เหมือนผมจะใส่ต่ำไปนะผมนะใส่ต่ำไปโอเคไม่เป็นไร ก็ขุดไปก่อนนะผมนะ นี่นะผมนะซึ่งก็ได้จริงนะผมนะนี่ได้จริงนะซึ่งก็โห เจอไบโอมเชอรี่แล้วนะผมนะซึ่งหลายๆคนแบบว่าไม่อยากเริ่มต้น Seed ใหม่ผมก็แนะนำว่าใช้เว็บนี้ ในการหาไบโอมนะผมนะก็ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะผมนะนี่ ก็คือแบบ สะดวกสบายนะผมนะสามารถใช้หาแบบ stronghold ประตู Nether ปราสาท The End มีอะไรแบบมากมายหลายอย่างนะผมนะคือคลิปนี้ผมไม่ได้สอนเจาะจงนะผมนะถ้าใครอยากให้ผมสอนเจาะจงนั้นเดี๋ยวคลิปหน้า ถ้าอยากให้สอนจริงก็คอมเมนต์แล้วก็ไลค์เยอะๆไปเลยนะเดี๋ยวผมจะมาสอนนะผมนะก็คลิปนี้ก็ต้องมีเพียงเท่านี้นะผมนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเลยนะครับผมนะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะผมนะสวัสดีครับบ๊ายบาย
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด